สวัสดีครับไร่อรหันต์สไตล์เกษตรสวนเกษตรเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์เราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้ารับทุกสายโทรกลับทุกมิตรขอ เฟซบุ๊ก ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับ YouTube ช่องไร่อรหันต์สไตล์มีคำว่าสไตล์ต่อท้ายด้วยนะครับวันนี้ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับต้องประกาศก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ไร่อรหันต์ขอปิดสวนอยู่นะครับใครที่เข้ามาหาซื้อต้นไม้เข้ามาพบปะพูดคุยเข้ามาช่วยให้ออกแบบวางแผนวางกลยุทธ์ขอยุติก่อนนะครับเนื่องจากว่าโควิดมาแรงมากเมื่อวานยี่สิบแปดนะครับ ติดเชื้อใหม่ สามพันเจ็ดร้อย เยอะมากนะครับตอนนี้คนติดเยอะคนตายเยอะนะครับเราเลยเราเลยยุตินะครับเรายุติการอบรมมานานแล้วล่ะแต่ยุติเข้าสวนนี่ เรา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 อนุญาตให้เข้ามาเหมือนเหมือนการเปิดบ้านธรรมดาแต่ตอนนี้มันรุนแรงมากขอยุติทั้งหมดเมื่อไหร่โควิดส่างซาเดี๋ยวเราจะประกาศแล้วค่อยมาพบปะพูดคุยกันฟรีอบรมเหมือนเดิมนะครับเนาะเข้าใจตรงกันนะครับช่วยเหลือกันนะครับอ่าคลิปนี้เรามาคุยเรื่องไร่อรหันต์สไตล์ อี พี ห้า นะครับ อี พี ห้า อี พี หนึ่ง เราคุยเรื่องความเป็นมาของไร่อรหันต์นะครับ อี พี สอง ทำเกษตรอย่างไรไม่จนภาพรวมนะครับ อี พี สาม สามการสามปลูกอะไรคือสามการอะไรคือสามปลูกนะครับเดี๋ยวย้อนหลังกลับไปดูได้ อี พี สี่ การวางแผนวางกลยุทธ์การทำเกษตรบนกระดาษศาสตร์บนบนกระบนกระดาษเศษ <laughs> ลิ้นพันกัน แล้วก็การปลูกพืชสามระยะปลูกพืชเจ็ดระดับนับย้อนหลังปลูกนะครับคลิปนี้ อี พี สี่ สารเคมีสารพิษนะครับเนาะ หลายคนบอกว่าฉันจะทำเกษตรปลอดสารเคมีนะครับหลายคนบอกผักปลอดสารเคมีนะครับ ท่านเข้าใจคำว่าสารเคมี ท่องแท้หรือยังนะครับท่านเข้าใจคำว่าสารพิษดีหรือยังเนาะงั้นเราต้องเราต้องมานิยามก่อนนะครับถ้าท่านจะทำเกษตรปลอดสารเคมีนี่มันทำได้ไหมมันทำได้จริงไหมมันทำได้จริงหรือมันจะเป็นไปได้หรือนะครับเนาะเพราะนั้นมาคิดดูมานิยามก่อนนะครับเกษตรมันต้องเป็นเกษตรศาสตร์ศาสตร์แปลว่าความรู้ทำเกษตรต้องมีความรู้ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนไม่ใช่ไปโมเมศาสตร์โมเมไปเรื่อยใครว่าไงว่างั้นใครว่าไงฉันก็เชื่อฉันก็ทำตามแบบนั้นไม่ใช่นะครับเนาะอ่ะเรามานิยามคำว่าสารเคมีกับสารพิษก่อนสารเคมีคืออะไรครับสารเคมีคือสสารใดก็ตามแต่ที่มีโครงสร้างทางเคมี น้ำ โครงสร้างทางเคมี เอช ทู โอ ไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมรวมกันเป็นน้ำน้ำก็เคมีน้ำก็เคมีและอย่างอื่นก็ไม่ต้องคุยแล้วเนาะ นั่นพอมองภาพออกหรือยังครับ อะไรคือสารเคมีมันจะใช่ไหมปลอดสารเคมีเกลือโซเดียมคลอไรด์ เอ็น เอ ซี แอล โครงสร้างทางเคมีบ้านใครไม่มีเกลือใครไม่มีใครไม่กินเกลือเอาง่ายๆเลยแอมโมเนียเราไปออกกำลังกายไปโรงพยาบาลจะเป็นลมหน้ามืดตามัวต้องดมมันนะครับแอมโมเนียโครงสร้างทางเคมี เอ็น เอช สาม น้ำส้มสายชูกรดอะซิติก เคมีไหม ใครไม่กินก๋วยเตี๋ยวใครไม่ใส่น้ำส้ม นั่นแหละครับนี่คือคำนิยามคำว่าสารเคมีสสารใดก็ตามแต่ที่มีโครงสร้างทางเคมี ง่ายๆในครัวครับกะปิน้ำปลาชูรส เครื่องปรุงต่างๆเคมีทั้งนั้นครับ ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮเตอร์ไฮยีนน้ำยาล้างห้องน้ำเคมีทั้งนั้นครับคำถามบ้านใครไม่มีแล้วคุณบอกว่าทำเกษตรปลอดสารเคมีมันใช่ไหมมันจริงไหมเอาหลักวิทยาศาสตร์มาคุยกันเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกออกว่าอะไรคือสารเคมีนะครับคือนักข่าวหลายคนก็ไปทำข่าวเกษตรโอ้เกษตรปลอดสารเคมีเกษตรปลอดสารเคมีไม่มีสารเคมีทำแบบปลอดเคมีนะครับ มันใช่ไหมมันจริงไหมนะครับอย่าทำให้สังคมไขว้เขวนะครับเนาะ อะไรคือสารพิษครับสารพิษหรือสารเคมีที่เป็นสารพิษผมจะเรียกสั้นๆได้เข้าใจง่ายคือใช้คำว่าสารพิษนะครับหรือสารเคมีที่เป็นสารพิษนะครับสารพิษคืออะไรครับ สารพิษคือสสารใดก็ตามแต่เข้าร่างกายสี่ทาง หรือห้าทางก็ตามแต่นะครับผมเอาแค่สี่ทางก่อนนะครับกินดมฉีดสัมผัสแล้วมีอันเป็นไปเข้าร่างกายทางใดทางหนึ่งนะครับ แล้วมีอันเป็นไปหน้ามืดตามัวเป็นผื่นคันแน่นหน้าอกอ้วกอาเจียนเสียชีวิต กลุ่มนั้นคือสารพิษสารพิษคือกลุ่มไหนยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงครับไกลโฟเซตพาราควอตกัมม็อกโซนต่างหากที่เป็นสารพิษครับ แยกออกหรือยังครับคราวนี้ถ้าเราทำเกษตรเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าที่เป็นสารพิษเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารพิษมันก็ปลอดสารพิษแล้ว นะครับเนาะไม่มีมันก็ปลอดสารพิษแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าปลอดสารเคมีสารเคมียังไงก็อยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะนั้นเราต้องนิยามให้ดีก่อนเข้าใจก่อนว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษนะครับเนาะ หลายคนนะครับหลายคนก็ คิดว่าปุ๋ยเคมีเป็นสารพิษนะครับแท้จริงปุ๋ยเคมีมันไม่ใช่สารพิษมันก็เป็นสารเคมีตัวหนึ่งนี่แหละครับเอาปุ๋ยเอาปุ๋ยโอ้เล่าให้ฟังก่อนมันก็มีนักวิชาการคนหนึ่งเข้ามาหาผมครับผมก็พูดแบบนี้เห็นใน YouTube ก็หาว่าผมบอกว่าคุณปาคุณปาบอกว่าปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารพิษคุณปากล้ากินไหม <laughs> มาท้าผมกินผมว่าไม่ไม่ใช่สารพิษผมบอกไม่ใช่สารพิษครับแต่มันเป็นสารเคมีผมก็ย้อนคืนไปหา นักวิชาการด็อกเตอร์ที่มาผมนะครับผมเราด็อกเตอร์บ้านด็อกเตอร์มีน้ำยาปรับผ้านุ่มไหมมีไฮเตอร์ไฮยีนไหมมีแล้วด็อกเตอร์กล้ากิน ไฮเตอร์ไฮยีนไหม กล้ากินน้ำยาล้างห้องน้ำไหม ไม่กล้าเอ้าทำไมไม่กล้ากินล่ะเออก็มันเป็นสารเคมี มันไม่ใช่สารพิษใช่ไหมครับเอาไว้อยู่ในบ้านได้มันไม่ใช่สารพิษเราใช้มันได้เพราะมันไม่ใช่สารพิษมันก็เหมือนกับปุ๋ยเคมีมันไม่ใช่สารพิษครับไม่ได้ดีไซน์มาไว้กินมันดีไซน์มาไว้ให้ใส่ต้นไม้เราเอามือไปจับปุ๋ยเคมีหว่านใส่ต้นไม้มือเราเป็นอะไรไหมไม่ได้เป็นอะไรก็ธรรมดาเหมือนนะครับเราไปซักผ้าซักผ้าปรับผ้านุ่มต่างๆนานามือเราเป็นอะไรไหมนะครับยกเว้นคนแพ้เนาะนะครับมือก็ไม่ได้เป็นอะไรก็มันไม่ใช่สารพิษครับแต่ถ้าตรงข้ามเรามือไปจับ ไกลโฟเซตเราเอามือไปจับ น้ำยา เราเอามือไปจับ ไกลโฟเซต พาราควอตเอามือไปจับน้ำ ที่เป็น ยาฆ่าหญ้าเอามือไปจับน้ำที่เป็น ฆ่าแมลงเกิดอะไรขึ้นครับมือหงิกมืองอเป็นผื่นคันเน่าเปื่อยใช่ไหมครับเพราะมันเป็นสารพิษนี่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องนิยามให้ชัดเจนว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษชีวิตเราคุกคีกับสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครหนีสารเคมีได้นะครับแม้กระทั่งน้ำยังเป็นสารเคมีตามนิยามคำว่าสารเคมีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเกษตรปลอดสารพิษยังไงก็อยู่ได้นะครับเกษตรมีอยู่สี่ขั้นนะครับพี่น้องครับเกษตรมีอยู่สี่ขั้นเนาะหนึ่งคือเกษตรเคมีใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้าใช้ยาฆ่าแมลงนั่นคือปหนึ่งครับเกษตรเคมีปสองหรือเกษตรปลอดภัยเกษตรปลอดภัยคือใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ใช้ยาฆ่าหญ้าใช้ยาฆ่าแมลงอยู่แต่เว้นระยะปลอดภัยอย่างเช่นเขาบอกว่าหลังฉีดให้เว้นสิบห้าวันค่อยเก็บเกี่ยวก็เว้นสิบห้าวันจริงๆค่อยเก็บเกี่ยวนะครับให้มันปลอดภัยก่อนนั่นคือปสองเกษตรปลอดภัยนะครับเก่งมาก็ปสามเกษตรปลอดสารคำว่าเกษตรปลอดสารคือใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ไม่ใช้ฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงคือปลอดสารพิษแล้วนะครับไม่มีฆ่าหญ้าไม่มียาฆ่าแมลงแล้วปุ๋ยเคมีใส่ได้นะครับ แต่ปุ๋ยเคมีมันจะไปทำลายโครงสร้างดินเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องปุ๋ยเคมี อี พี ต่อไปนะครับเราไปคุยเรื่องโครงสร้างดินใน อี พี ต่อๆไปนะครับเนาะปุ๋ยเคมีไปทำลายโครงสร้างดินนะครับทำให้ดินเสียดินแตกดินระแหงดินดินเสื่อมนั่นคือโทษของปุ๋ยเคมีนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกัน อี พี อื่นๆนะครับ อี พี ต่อๆไปนะครับเนาะงั้นปุ๋ยเคมี มันไปทำลายโครงสร้างดินนะครับถ้าเราใช้เป็นมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับเนาะสามคือเกษตร เกษตรปลอดสารใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ไม่ใช้ฆ่าหญ้าไม่ใช้ฆ่าแมลงแล้วมันปลอดสารพิษแล้วนะครับถึงทำเกษตรขั้นที่สามสามารถขอใบ Organic Thailand สามารถขอใบ ไอฟง ไอฟมใบมาการันตีเกษตรปลอดสารพิษเพื่อส่งออกได้ง่ายขึ้นได้แล้วนะครับเนาะนั่นคือปสามครับเกษตรปลอดสารใช้ปุ๋ยเคมีแต่ไม่ใช้ฆ่าหญ้าไม่ใช้ฆ่าแมลงละมันปลอดสารพิษแล้วนะครับเนาะ เก่งจริงก็ปสี่ครับ เกษตรอินทรีย์นะครับนั่นหมายความว่าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนี่ผมเป็นห่วงกลุ่มปสี่นี่แหละครับหลายคนกำลังจะออกจากงานกำลังจะเกษียณอกหักผิดหวังเกษียณตกงานพวกนี้จะไปทำเกษตรอินทรีย์นะครับรู้ดีหรือยังครับ ถ้าคุณจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีทำเกษตรอินทรีย์ คุณจะเอาอะไรแทน N ไนโตรเจน เอาอะไรแทน P ฟอสฟอรัส เอาอะไรแทน K โพแทสเซียม รู้หรือยังครับ ฝนแล้งแมลงมาเชื้อราบุกจะป้องกันมันอย่างไร ถ้าคุณไม่ใช้ ยาป้องกันเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนให้รู้ก่อนนะครับ เพราะเกษตรมันเป็นศาสตร์ ศาสตร์แปลว่าความรู้นะครับ ถ้าคือหลายคนมากเลยพี่ปาครับ ผมจะไปทำเกษตรปลอดสารเคมีครับ ผมจะไปทำเกษตรปลอดสารครับอ่ะโอ้โหมันจะใช่ไหมมันจะได้ไหมลองทำทีนี้ไปก่อนไหมทำได้แน่นอนพี่อย่างง้นอย่างนี้ครับ สุดท้ายมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงมหาภูมิร้อยหนึ่งจะไปทำเกษตรปลอดสาร อาจจะไปทำเกษตรอินทรีย์นะครับ มาร้อยหนึ่งเก้าสิบแปดคนจะย้อนกลับมาหาผมนะครับสองคนไม่รู้ไปไหนนะนะครับเนาะเพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายมามันไปไม่ได้นะครับเนาะคือผลผลิตลดลงลดลงลดลงโดยเฉพาะปีสองปีสามผลผลิตลดลงมากเลยนะครับผลผลิตได้ไม่เท่าเดิมนะครับเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องเรื่องโครงสร้างดินเรื่องโครงสร้างน้ำใน อี พี ต่อไปนะครับเนาะงั้น อี พี นี้เราคุยเรื่องของสารเคมีกับสารพิษก่อนนะครับเนาะเราอยู่ปไหนเช็คตัวเองก่อนถ้าท่านจะไปทำเกษตรท่านอยู่ปหนึ่งอยู่ไหมนะครับก็ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้าใช้ยาฆ่าแมลงอยู่นะครับถ้าเรียนรู้ปหนึ่งได้ค่อยขึ้นปสองนะครับปสองก็เกษตร ปลอดภัยเว้นระยะปลอดภัยเก่งจริงก็ขึ้นปสามครับเกษตรปลอดสารไม่ใช้ฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะครับเก่งสุดก็ปสี่เกษตรอินทรีย์นะครับอยากให้ทุกคนอยู่ปสี่ครับแต่อย่างต่ำสุดก็ทุกคนต้องขึ้นปสามให้มันได้นะครับขึ้นปสามให้มันได้เนาะเพราะฉะนั้น แยกให้ออกอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษผมพูดมาจริงไหมนะครับลองคิดดูตามหลักวิทยาศาสตร์ทวนอีกครั้งหนึ่งสารเคมีคือสสารใดก็ตามแต่ที่มีโครงสร้างทางเคมีน้ำ เอช ทู โอ ไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมรวมกันเป็นน้ำน้ำก็เคมีเกลือโซเดียมคลอไรด์เคมีสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันไฮเตอร์ไฮยีนน้ำยาปรับผ้านุ่มเคมีทั้งนั้นใช่หรือไม่นะครับแล้วบอกว่าปลอดสารเคมีมันอยู่ในบ้านอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วนะครับแล้วจะไปปลอดสารเคมีได้ยังไงใช่ไหมครับสารพิษล่ะคืออะไรสารพิษคือสสารใดก็ตามแต่เข้าร่างกายสี่ทางทางใดทางหนึ่งนะครับกินหรือดมหรือฉีดหรือสัมผัสและมีอาการเปลี่ยนไปหน้ามืดตามัวเป็นผื่นคันแน่นหน้าอกอ้วกอาเจียนเสียชีวิตพวกนั้นคือสารพิษกลุ่มไหนสารพิษกลุ่มยาฆ่าหญ้ากลุ่มยาฆ่าแมลงไกลโฟเซตพาราคอตกัมม็อกโซนต่างหากที่เป็นสารพิษนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนใช้เราสามารถเลือกเองเราเป็นเกษตรกรเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับอะไรที่เหมาะสมกับเราอะไรที่เราอยู่ได้อะไรที่มันทำให้ชีวิตเรา ประคับประคองอยู่ได้เราก็เลือกใช้ไปก่อนนะครับหลายคนอาจจะจำเป็นต้องใช้สารพิษก่อนก็ก็ถ้ามันจำเป็นใช้ก็ต้องใช้นะครับหลายคนบอกเฮ้ยไม่จำเป็นต้องใช้สารพิษ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ให้มันชีวิตเราอยู่ได้กับการทำเกษตรนะครับไม่ใช่ไปตึงเกินไปหรือไม่ใช่ไปหย่อนมันเกินไปนะครับแล้วแต่นะครับนี่เป็นแนวคิดนะครับก็ในส่วนของไร่อรหันต์เองเราอยู่ปสามครับเกษตรปลอดสารนะครับเนาะเราใช้ปุ๋ยเคมีผมใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแต่ผมใช้เป็นนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้แล้วดินไม่เสียดินไม่แตกดินไม่ระแหงดินไม่แห้งดินไม่ตายใช้แบบไหนใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของปุ๋ยเคมีคุยกันเรื่องของดินใน อี พี ถัดๆไปนะครับเนาะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเราไม่สัมผัสเลยมาเป็นสิบ สิบปีละนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าสัมผัสยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงก็ต้องสัมผัสส่วนที่เป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์แบบไหนอะไรยังไงมีมีมีหลายเทคนิคมีหลายวิธีการนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใน อี พี ถัดๆไปนะครับเนาะ หวังว่าน่าจะได้แนวคิดนะน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกสายเขียวทุกคนนะครับอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษแล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปครับต่อไป อี พี หก รู้จักดินนะครับเราจะมาพาวิเคราะห์ดินทำเกษตรต้องรู้จักดินครับทำเกษตรไม่รู้จักดินไม่รู้จักน้ำมันจะเหมือนการหลับตาเดินนะครับ ผิดถูกไม่รู้ จะชนอะไรไม่รู้จะเหยียบอะไรไม่รู้ มีแต่แพ้นะครับไม่มีชนะอยากปิดประตูแพ้ในการทำเกษตรอยากจะสำเร็จในการทำเกษตรท่านต้องรู้จักดินท่านต้องรู้จักน้ำท่านต้องวิเคราะห์ดินท่านต้องวิเคราะห์น้ำก่อนแล้วรอติดตามใน อี พี หก นะครับฝากไว้ด้วยครับไร่อรหันต์สไตล์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้าแล้วเจอกันครับ